ช่องนี้อาจมีการใช้ความเร็วบ้าง ต้องขออภัยหากทำให้ไม่สบายใจ คลิปนี้ก็เป็นคลิปลองขับ MT09 ครั้งแรกของผมเลยนะครับ ครั้งแรกก็มาอยู่ในสนามเลยนะ โห โคตรโหดอะ ตื่นเต้นมากเลยนะ ฟังจากเสียงลมหายใจ สตาร์ทรถยังสตาร์ทไม่เป็นเลย โอ้ สตาร์ทผิดผิดถูกถูก แม่งสตาร์ทไงวะ ไหว้สักทีก่อนนะ กันล้มนะ โอ้ ล้มมานี่งานเข้าเลยนะ ประกันไม่เคลมเลยนะ เอาไปกันเลย บอกเลยนะ ครั้งแรกจริงๆนะ จริงๆเนี่ยผมขับ หลังจากรอบเนี้ยผมได้ขับอีก 2-3 รอบนะ แต่ว่า แบตกล้องมันหมดแล้วนะ ก็ ไม่มีคลิปให้ลงให้ดูนะ บอกเลยว่าเป็นรถที่คุ้มมากนะครับ ซื้อมาแทบจะไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลย Quick Shifter ก็มีให้พร้อมอ่ะ โอ้ สุดจัด ตัวรถค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ เวลานั่งขับเนี่ยมันเป็นท่านั่งแบบหลังตรงนะ ก็ มองไม่เห็นเรือนไมล์กันเลยทีเดียว แล้วเวลาเข้าโค้งก็ลำบากนิดนึงนะ เพราะว่ามันนั่งหลังตรงๆ เวลาเราเทรถมันก็จะแบบ เราก็จะกดหัวไหล่กดแฮนด์กด ศอกลงไปไม่ได้นะ มันรู้สึกแปลกๆแบบยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าไปลดแฮนด์ลงมา มันก็คงจะขับง่ายกว่านี้นะ แต่ว่าถ้าเอามาขับในเมืองซอกแซกทั่วไปนี่ โอ้ ขับสบายมากนะ เป็นรถที่แบบขับอย่างชิล แต่ในสนามมันก็ต้องปรับปรุงนิดนึงนะครับ ก็มันไม่ใช่รถสนาม
Okay.
ตอนนี้ก็ขี่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ลากรอบไปนะ ขับเกียร์1เกียร์2อยู่แถวๆเนี้ยครับ ไม่รู้เรื่องเลยนะ คือรถมันค่อนข้างจะแบบ torque หนักนะ แล้วก็แบบ คือเราก็ไม่รู้สึกว่า เฮ้ย แม่งเกียร์2แต่ว่ามันอืดๆนะ คือ มันยังแบบบิดได้เรื่อยๆ ก็เลย เข้าเกียร์ไม่ถูก เสียงท่อนี่ก็เป็นท่อเดิมนะ แต่ว่าผ่าท่อมา ตอนเปิดคันเร่งนี่โอ้เสียงอย่างกับสี่สูบ เสียงหวานหวาน แต่ว่าเวลาผ่อนคันเร่งก็มีเสียงตดปุ้งปังบ้างนะ ไม่ชินรถนะครับ กลัวเบรกลึกแล้วก็ <laughs> จะพารถเขาคว่ำนะ ก็เลยเบรกเร็วหน่อยนะ แล้วก็เบรกหน้านี่ หนักมากครับ กดนี่เบรกหมดก่อนแบบหมดก่อนเร็วมากครับ คือเราเข้าไปเบรกลึกๆได้เลยแหละ แต่ว่า ไม่กล้านะครับ มันเป็นรถคนอื่นแล้วก็ครั้งแรกด้วยนะครับ ต้องลดเกียร์อีก ขับไปก็บ่นไปกับตัวเองนะครับ เพราะว่า ยังจับความรู้สึกรถไม่ได้นะ ยังปรับตัวเข้าหารถไม่ได้นะครับ ก็เสียดายเหมือนกันนะ ถ้าเอาคลิปขับรอบที่3ที่4มานะ ก็คงจะได้เห็นอะไรแบบ smooth smooth กว่านี้นะ ลื่นตากว่านี้นะ อันนี้ก็ เอาเท่าที่เห็นแล้วกัน ถ้ารอบหน้ามีโอกาสได้ขับอีกก็ คงจะได้ดูกันอีกนะ ส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างชอบเลยครับ มันเป็นรถที่ขับสบายครับ แล้วก็ คนซ้อนก็นั่งสบายด้วยนะครับ เบาะเนี่ยนั่งสบาย คือคุณนั่งบังลมให้เมียได้หมด แล้วก็ ถ้านั่งก็ไม่เมื่อยอ่ะ คนซ้อนนี่ผมว่าเขา happy แน่นอน เสียอย่างเดียวก็คือแฟนผมมันชอบสปอร์ตนะครับ ก็ เห็นปล่อยมาหลายคันแล้ว แต่ก็ไม่ได้ซื้อ <laughs> เพราะเมียไม่ชอบครับ ผมมีช่างภาพมาถ่ายรูปด้วยนะครับผม กดดันเลย เริ่มมีคนกลับมาลงสนามแล้วนะครับ ปล่อยให้เขาแซงไปก่อนนะครับ เรายังขับไม่คล่องนะครับ เดี๋ยวจะไปขวางลายเขานะ ต้องขอขอบคุณพี่เบนยูอัสด้วยนะครับ ที่ใจถึงให้ผมมาลองรถขนาดนี้
ต้องเลี้ยงคันเร่งนะ
แป๊บเดียวโดนทิ้งหายไปแล้วครับโอ้ เดี๋ยวก่อนนะให้ขับเป็นก่อนนะ ผมมั่นใจว่าคนฟังหลายคนก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกับผมว่าทำไมมึงไม่เปลี่ยนเกียร์วะขนาดผมฟังเองผมยังรู้สึกอึดอัดเลยนะว่าทำไมมึงไม่เปลี่ยนเกียร์ ความรู้สึกตอนนั้นมันคือแบบเรายังไม่ชินรถนะผมกลัวเปลี่ยนเกียร์แล้วรถมันจะพุ่งไปกว่านี้นะ แล้วกลัวจะเบรกไม่ทันนะก็เลยแบบ ฝืนๆไปเรื่อยๆอะ ก็เลยลากไปเรื่อยๆนะ ล้มมานี่ไม่คุ้มเลย <laughs> ก็เป็นคลิปขับให้ดูเพลินๆนะครับ ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่า เผื่อคนที่สนใจ MT09 ก็ลอง จะได้รู้ว่าความรู้สึกเป็นยังไง ซุ้มเสียงเป็นยังไงนะครับ โอเค ขับครั้งแรกได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ไม่ทำรถเขาล้มก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
นี่ขี่เกียร์หนึ่งแล้วเนี่ย
จบคลิปแล้วครับ บ๊ายบาย